สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวย อีกเช่นเคยค่ะทุกคนวันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางหวยลาวสามัคคีนะคะ วันที่ 10 มีนาคม 2567 นะคะทุกท่าน ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ พี่น้องคะแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นนี้คือการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน ถ้าพี่น้องบ่มักบ่ชอบตัวเด่นที่ใจให้นะคะ ทุกคนก็คือให้ดูเลขเด่นประจำวันเพื่อเป็นแนวทางก็ได้นะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวันก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ได้ทั้งวัน ใช้ได้ทุกหุ้นทุกหวยในแต่ละวันนะคะ ทุกคน ส่วนคู่ที่ใจจะจับให้นั้นคือการหาความน่าจะเป็นนะคะ ทุกคนมีเข้ามีหลุดเหมือนกันนะคะ พี่น้องใจก็บ่ได้ว่าจับเลขแม่นนะคะ ทุกคนใจก็จับเข้าจับหลุดคือกันเนาะพี่น้องเนาะ คนบ่เล่นกับพี่น้องก็คิดเบิ่งว่าเฮ็ด หวยออกมาได้จังใดนะคะ ทุกคน <laughs> มาดูนะคะทุกท่าน วันที่ 9 นะคะ ทุกคนใจให้เด่น 1 และ 0 นะคะ ทุกท่านค่ะวันนี้นะคะ บนมา 210 ล่าง 72 พี่น้องเอ้ยขวดเอ้ยมาเด้อคู่ใจเข่านะคะ พี่น้อง ก็เข้าหลายมือแล้วค่ะ พี่น้องค่ะมา 1001 คู่ตัวเด่นไม่มาคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันไม่มานะคะ ทุกคนมา 10 นะคะ 4 หลุดค่ะทุกท่าน เลขเด่นประจำวันบนมา 210 ล่าง 72 พี่น้องจะเหลียใจปะค่ะ เลขเด่นประจำวันมาตรงๆนะคะ ทุกคนมาง่ายจริงๆนะคะ ทุกคนวันไหนง่าย พี่น้องผู้ใดได้ 72 ขอเสียงนะคะ ทุกคนแสดงว่าคนนั้นดวงดีนะคะ ทุกคน โอ้ยนะคะ ทุกคนวันไหนหลุดก็หลุดนะคะ ทุกคนแต่ว่าเลขเด่นประจำวันก็อยากห้อยมาเกือบทุกวันนะคะ พี่น้องค่ะ ห้อยมือละโตจังสี่เนาะพี่น้องมือนี้มาทั้งสองเลยนะคะ ทุกคน มาดูวันที่ 10 นะคะ ทุกคนวันอาทิตย์นะคะ ว่าทุกท่านจะชอบไหมจากที่ใจหาแนวทางมาได้วันนี้ใจได้อยู่ที่เด่น 7 และ 4 นะคะ ทุกท่าน เสียงใครแน่ขึ้นแล้วพี่น้องมือเนี่ยนะคะ ทุกคนเมื่อวานนี้ได้หยุดงานนะคะ ทุกคนบ่หนาวพี่น้องมือนี้อาจจะเป็นต่อนะคะ ทุกคนทำงานนะคะ มาดูนะคะ 7 นะคะ 71 76 70 4ค่ะพี่น้อง 47 41 46 42วันนี้ใจจับได้7คู่นะคะทุกคนเพราะว่าเลขมันหลายพี่น้องค่ะจะจับบลงโต6คู่นะคะทุกคน คู่ตัวเด่นวันนี้ก็คือ4774นะคะทุกท่านมักก็ตามได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มักก็ผ่านได้นะคะทุกคน มาดูนะคะ ใจจะจับคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันให้ทุกคนดูชอบก็ตามใจได้ไม่ชอบก็ผ่านได้เลยเนาะพี่น้อง เลขเด่นประจำวันวันนี้นะคะทุกคนประจำวันอาทิตย์ อยู่ที่เลข1และเลข6เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล11นะคะ สำหรับเลข1และเลข6นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งรูดได้ทุกคนทุกหวยทุกรอบแล้วแต่มักแล้วแต่ชอบนะคะพี่น้องนำไปใช้ได้เลยนะคะทุกท่านค่ะมาดูค่ะเด่นแยกอยู่ที่7และ4เด่นประจำวันอยู่ที่1และ6เป็น71 76นะคะทุกท่าน มักบ่เนาะพี่น้องค่ะ4นะคะ41 46ประมาณนี้นะคะสำหรับ70และ42แล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะจะหาความน่าจะเป็นไว้ให้นะคะหรือว่า FC ท่านไหนมีตัวเลขในใจ อยากจะสามารถจับใหม่ก็ จับใหม่ได้เลยนะคะทุกคนแล้วแต่ชอบแล้วแต่ความพึงพอใจของแต่ละท่านนะคะค่ะทุกท่านค่ะสำหรับหวยลาวสามัคคีวันที่10มีนาคม2567ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะขอขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโศกๆมันๆสุผู้สุคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ